เดี๋ยววันนี้เราเปลี่ยนตัวเล่นดีกว่าเนาะ ดาบไปแล้วเรามาเล่นนี่บ้าง นะครับ วันหน้าตัวก่อนแป๊บนึง เน็ตมันยังไม่ดีนะขออภัย ช่วงนี้เน็ตที่มาก ต้องรอเติมใหม่ก่อน ขออภัยจริงๆนะครับ ผมก็อัพได้เท่านี้นะครับพอแล้ว เพราะว่ามันอัพยากเหลือเกิน มันอัพไม่ยากหรอกแต่ว่ามันเล่นนานนะครับมันก็อัพยากกันแหละเนี่ยไม่งั้น ตัวอะไรวะไอตัวอะไรไม่รู้ลืมนะ ตัวไฟผมนะคงเลเวลตันแล้วแหละ ถ้าให้เดามันเลเวลก็น่าจะ80นะครับ80แน่นอน ดูทรงแล้ว80แน่นอนนะครับ เดี๋ยวต้องทำอะไรต่อวะ อ๋อดูเสร็จแล้วแล้วก็ไปเล่นเนาะใช่ อะไรวะเนี่ย ต้องเล่นด่านนี้นะ ตอนนั้นมันโหดเกินแบบมันต้องลดระดับลงมาเลยมั้ง อันไหนดีอ่ะอันนี้ไหม17อันนี้18 19เอานี่ดีกว่า ด่านเก่าด่านใหม่ก็ลืมนะ นี่เปลี่ยนหน้า ตัววิ่งด้วย ไปเปิดด้วยท่าแรก ท่าที่2ยิงรัวได้นะครับ ท่าที่3เรา ยิงแรงได้ อี อี กินน้อยเผาขน โอ้ยโคตรดีครับตอนนี้โคตรดี โคตรดี อี โอ้ย เฮ้ยอันนี้ระเบิดไหม มาดูดิ มึงเดินมานี่ควาย อ๋อมันเป็นกับดัก ให้เดินไม่ได้ โอ้โห อ๋อเนี่ย มานาหมดเอ้ย โอเคพอแล้ว มันมีมานาหมดด้วยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ <laughs> เหี้ยมากเลยอะบอกตรง โอเคเดี๋ยวผมขอไล่เล่นไปแต่ละตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเล่นไล่ที่ชุดไป พอดีเนื่องจากผมมีธุระนะ ต้องขอไว้เท่านี้ก่อน ธุระคือนอนนั่นแหละ <laughs> นอนพักผ่อน ใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์ฝากใครก็นะครับ